ครับหลายๆคนก็จับตามองว่าแบบเออได้มาร่วมงานกับทางพี่แขอะไรเงี้ย
ค่ะ
ความสัมพันธ์เราแบบจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ก็ เออจะบอกตรงๆว่าจริงๆอ่ะเออระหว่างหนูกับพี่แขอะคือจริงๆเราคุยกันอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วเรื่องก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยด้วยในการร่วมงานหนูว่ามันก็ปกติค่ะใช่
มันมันสนิทใจไหมสำหรับเราอ่ะ
หนูเหรอก็จริงๆก็นิดนึงค่ะหลังหลังจากแต่ว่าเราได้คุยกันแล้วค่ะกับพี่แขอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
คือเคลียร์กันก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะค่ะใช่เราก็เคลียร์กันว่าเออเราไม่มีอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีแอบเกรงๆใจเกรงๆบ้างไหมเวลาร่วมงานกันอย่างนี้น้ำหวาน
ก็จริงๆจะบอกว่ามีไหมก็อย่างที่บอกค่ะเราเจอกันเราก็สวัสดีเขาก็คือเราก็มีการคุยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เกรงอะไรมาก
อ่าใช้คำว่ามันมีบรรยากาศอึดอัดขึ้นไหม
อืม ไม่มี
อ่า
<laughs> ไม่มีปกติค่ะ
อ่าคือได้มีการได้มีการพูดคุยกันหลังไมค์เคลียร์ใจอะไรกันไหมน้ำหวาน
ใช่ จริงๆมีค่ะจริงๆเราก็อย่างที่บอกค่ะเราเจอกันหลายรอบเนาะแล้วเราก็อย่างที่บอกอย่างมาเจอนี้เราก็มีคุยกันว่าเออถ่ายถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าก็อย่างเงี้ยก็คือหนูว่ามันก็ปกติไม่ได้มีอะไรไม่ได้รู้ต้องรู้สึกว่าอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคำพูดไหนที่พี่แขเขาพูดกับเราแล้วเรารู้สึกสบายใจและโล่งใจขึ้นบ้างเออปลดล็อกเลยไง
มันเหมือนปลดปลดปลดความในใจเราออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆไม่เราก็บอกว่า มันมันไม่มีคำพูดไหนแต่หมายถึงว่าเวลาเราเจอกันแล้วเราแบบเอ้ยสบายดีไหมเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
การแสดงออกมากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนตอนแรกจะมีสัมภาษณ์คู่กันด้วย
อืม คะ
ตอนแรกเหมือนแบบจะจะสัมภาษณ์คู่กัน
อ๋อ <chuckles> ค่ะจริงๆหนูยังไงก็ได้
เออ
<laughs> ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะ
เออ
ใช่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการไม่สะดวกใจใดๆเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ่า
อย่างอย่างกับความสัมพันธ์กับทางแชมป์เองเป็นไงบ้างคะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมาว่าอ่า return หรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือเปล่า
อ่าใช่
โอ้พี่มันจบไปนานแล้ว
ไปท่องไปเที่ยวอะไร
เออ
ก็คือจบขาดชัวร์แน่
<laughs> ขาดค่ะค่ะใช่ก็ไม่ไม่อย่างที่บอกค่ะไม่มี return แน่นอน
อืมอย่างอย่าง
คือเหมือนตัวตัวเรา move on ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออย่างที่บอกอะคนเราเวลามันเจออะไรมาสุดท้ายมันก็ต้อง move on คนเรามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วค่ะอืม
อย่างภาพล่าสุดที่คนเห็นหรือถ่ายมาว่าไปไปเจอกันไปเจอกันเนี่ยคืออะไร
ๆไปเที่ยว
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะเออตอนนั้นน่ะเออหนูมีไปเที่ยวที่หัวหินซึ่งหนูว่าไปกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะแล้วจริงๆบังเอิญไปเจอกันที่นั่นมากกว่า
อ๋อ
ค่ะใช่
ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรืออะไร
จริงๆก็มีคุยมี
นัดแนะกัน
เออ
คุยค่ะแล้วก็คุยกันปกติ
อืม
ใช่แบบพี่น้องปกติ
อ๋อหมายถึงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ของเราก็คือแบบยังยังคุยกันได้ปกติแต่อยู่ในคนละสถานะเหมือนกัน
ก็คุยกันได้ปกติค่ะใช่แต่คนละสถานะอืม
อ่า
แล้วหัวใจตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆค่ะยังไม่รีบยังไม่ร
มี
แต่แต่เห็นว่าตอนนี้เราก็มี
ีบ
move on แล้วเหมือนกัน
เออ
อ่า
ก็อย่างที่บอกก็คืออย่าง ก็มีคุยบ้างแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่ได้รีบร้อนอะไรค่ะก็เรื่อยๆ
อ่าประสบการณ์ความรักที่ผ่านมามันทำให้เราต้องดูละเอียดขึ้นไหมน้ำหวาน
อืม ก็มีบ้างด้วยอายุด้วยหนูก็อายุมากขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนแบบเราก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เหมือนเวลาจะทำอะไรมันต้องคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กำแพงมันสูงขึ้นไหมคะน้ำหวานกับความรักครั้งใหม่
ก็นิดนึง
<chuckles>
<laughs> ก็กลัวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้เราแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบไม่ใจร้อน
ใช่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า
อืม
เมื่อวันไหนที่มันใช่เดี๋ยวมันก็จะใช่เองอะไรอย่างเงี้ย
อย่างถ้าครั้งใหม่ที่เราจะจะจะมีในครั้งหน้าอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนตัดสินใจเองหรือจะมีแบบให้หลายๆคนช่วยตัดสินใจด้วย
ก็ครั้งนี้ก็น่าจะมีหลายให้หลายๆคนร่วมกันตัดสินใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างคนที่คุยอยู่นี่เขาเป็นใครอะไรยังไงคะ
<coughs> เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเจาะจงว่าจะต้องเป็นคุยกับใครอย่างที่บอกคือตอนนี้หนูก็โสดเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ตายเลยเหรอ
คือยังใช้คำว่าโสดได้อยู่เนาะตอนนี้
อืม ยังใช้คำว่าโสดได้อยู่ค่ะ
เป็นเป็นโสดไม่สนิทไหมหรือว่า
ก็ จะเรียกว่าอะไรอะคือก็ หมายถึงว่าเราก็คุยคุยเรื่อยๆ
ศึกษา
ศึกษาดูใจกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ขออีกนิดนึงแบบว่าก็เหมือนเหมือนเหมือนก่อนหน้านั้นมันจะมีข่าวอีกนิดนึงก็คือเหมือนทางพี่แชมป์เหมือนไปสนิทกับทางเพีย อะไรเงี้ยมันมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะก็อย่างที่บอกเขาอาจจะรู้จักกันก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ถ้าถามหนูตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว
อืม เราไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้มาก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ได้รู้ค่ะ
แต่เรากับเทียนี่ไม่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ใช่ ไม่ได้ก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนร่วมรายการเดียวกันแต่ว่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาจะไปรู้จักหรือสนิทอะไรกันมันมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ยุ่งกับเขาแล้ว
อืม
เพราะเราเราเราไม่ได้มีคุยเรื่องนี้กับทางทางพี่แชมป์ทางอะไร
ไม่ได้คุยค่ะจริงๆช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ติดต่อกันด้วยซ้ำใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้ำหวานค่ะ
นะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อย
เก็ต